สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะคะ ทุกคนทราบกันไหมคะว่าวรรณกรรมไทยในยุคฉันจึงมาหาความหมายคืออะไร มีความเป็นมาเป็นอย่างไร และมีลักษณะเป็นอย่างไร ในวันนี้พวกเราได้จัดทำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากทุกคนกันค่ะ ทุกคนคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าวรรณกรรมไทยในยุคฉันจึงมาหาความหมายเป็นอย่างไร เรามาหาคำตอบกันในคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
ความเป็นมาของวรรณกรรมไทยในยุคฉันจึงมาหาความหมาย ยุคฉันจึงมาหาความหมาย เป็นยุคของการตั้งคำถาม การถกเถียง ก่อตัวทางความคิดและจิตสำนึกของปัญญาชนหนุ่มสาว กลุ่มนักเขียน นักกิจกรรม ที่นำไปสู่การเรียกร้องเรื่องผลประโยชน์ของชาติ ยุคนี้เป็นยุคที่ประชาชนนักศึกษาได้รับความกดดันจากระบบเผด็จการของชนชั้นปกครองที่สืบเนื่องมาเป็นเวลานาน แม้เสรีภาพจะมีไม่มาก ขณะเดียวกันนักศึกษากลุ่มหนึ่งเกิดความขัดแย้งทางความคิด พร้อมกันนั้นก็เกิดความกล้าที่จะขจัดความเลวร้ายดังกล่าวให้หมดสิ้นไป ด้วยเหตุนี้วิธีหนึ่งที่นิสิตนักศึกษาสามารถใช้งานได้คือวรรณกรรม แต่งานเขียนของนักศึกษาไม่ถูกสนใจจึงรวมกลุ่มกันทำขายกันในมหาวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก มหาวิทยาลัยต่างๆ รวมกลุ่มกันทำหนังสือเจ็ดสถาบัน ตีพิมพ์เรื่องสั้นที่มีเนื้อหาวิจารณ์สังคม จากนั้นเกิดนักเขียนหน้าใหม่ ยุคนี้จึงเป็นยุคของคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนหนุ่มสาวอย่างแท้จริง ต่อมามีอิทธิพลและบทบาทสำคัญในการปลุกสำนึกและรวมพลังทางการเมืองให้แก่ขบวนการ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ต่อมานะครับลักษณะของวรรณกรรมยุคฉันจึงมาหาความหมายนะครับ รู้หรือไม่ครับว่าเป็นการเขียนที่สะท้อนปัญหาชีวิตของคนทั้งในเมืองและชนบท ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ช่องว่าง ความแปลงแยก การตั้งคำถามและคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ หรือไม่มีคำตอบที่ชัดเจนมาก มุ่งสนองคำตอบทางอารมณ์มากกว่าการให้เหตุผลครับ
นักประพันธ์ในยุคฉันจึงมาหาความหมายนะคะ คือ วิทยากรเชียงกูลค่ะ เป็นนักศึกษาปีที่สาม คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เจ้าของวรรคทองของเพลงเถื่อนแห่งสถาบัน แรงบันดาลใจจากความผิดหวังในรั้วสถาบันการศึกษา และสังคมที่เหลื่อมล้ำผ่านบทกวีค่ะ
ตัวอย่างของวรรณกรรมไทยในยุคฉันจึงมาหาความหมายมีทั้งหมดสี่เรื่องนะครับ ได้แก่หนึ่งเรื่องนิยายของชาวมหาลัย นิยายของชาวมหาลัยเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย แต่เขารู้สึกถึงการเบื่อหน่ายกับการเรียน จนทำให้หวนคิดได้ว่ามาที่นี่เพื่ออะไร และเขาได้พูดกับตัวเองว่าในเมื่อเดินเข้ามาแล้ว เขาก็ต้องกลับออกไปโดยไม่เปล่าประโยชน์เด็ดขาด เมื่อเขาคิดได้ ดังนั้นจึงทำให้เขาเดินหน้าต่อไปที่จะเรียนที่นี่เพื่อจะให้เรียนจบ สองนะครับ เรื่องงานเลี้ยง งานเลี้ยงเป็นเรื่องราวของจิตรกรที่จัดงานเลี้ยงมาเพื่อเหตุผลบางอย่าง โดยไม่ได้สนใจว่าใครจะมองว่าเขาเป็นอย่างไร สามนะครับ เรื่องไฉนเลยจะรู้ได้ไฉนเลยจะรู้ได้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม ซึ่งเขาเป็นคนเสพติดการอ่านหนังสือ ในแต่ละวันเขาจะใช้ชีวิตอยู่แต่ในห้องสมุด เขามีความฝันที่จะเป็นนักกวีที่เก่งที่สุด เขาบอกว่าการที่เขาอยู่ในห้องสมุดทำให้เขาได้รับรู้อะไรมากมาย บางครั้งเขาอ่านหนังสือ แต่บางครั้งหนังสือก็อ่านเขา และหลาย ๆ ครั้งที่เขาได้รู้เรื่องราวมากมายจากผู้คนรอบข้าง และวันนี้ก็เช่นกัน เขาได้เจอผู้หญิงที่เขาสนิท ซึ่งผู้หญิงคนนั้นได้มีปัญหาเรื่องความรัก ผู้หญิงคนนี้ทะเลาะกับแฟนจึงมาหาที่พึ่ง ซึ่งเขาก็พร้อมที่จะรับฟังปัญหาและปลอบโยนผู้หญิงคนนั้น และเมื่อผู้หญิงคนนั้นได้คำตอบของความรัก เธอจึงลาจากไป และทำให้ผู้ชายที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับความรัก สามารถรู้สึกถึงความรักได้ อีกทั้งยังสามารถให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้อีกด้วย เรื่องที่สี่เป็นเรื่องเพลงเถื่อนแห่งสถาบัน เพลงเถื่อนแห่งสถาบันพูดถึงเรื่องราวของความจริงในการศึกษา การศึกษาสมควรเป็นเข็มทิศชี้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกที่ควร ไม่ใช่ชี้แต่วิชาประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวไปวันๆเท่านั้น
ฉันเยาฉันเคราฉันทิ้งฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมาย สุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว
และนี่คือตัวอย่างของเพลงเถื่อนสถาบันนะครับ เพลงเถื่อนสถาบันหรือที่นิยมเรียกว่าฉันจึงมาหาความหมาย เป็นกลอนที่มีชื่อเสียงชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อเขียนหนึ่งในหลายชิ้นที่มีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของขบวนการนักศึกษา หัวก้าวหน้า ยุคก่อนและหลัง สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งต่อมาได้พัฒนาไปสู่การเรียกร้องประชาธิปไตย ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก และ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อหาของกลอนสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของนักศึกษาคนหนึ่ง ซึ่งตั้งคำถามเชิงเสียดสีเกี่ยวกับปรัชญาในการศึกษาของมหาวิทยาลัย วรรคทองที่ติดปากที่สุดของกลอนนี้ และเป็นที่มาของชื่อที่เป็นที่นิยมคือวรรคที่ว่า ฉันเยาว์ฉันเขลาฉันทึ่ง ฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมาย สุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว กลอนชิ้นนี้แต่งโดยวิทยากรเชียงกูลเมื่อสมัยยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่งขึ้นสำหรับวันสถาปนาธรรมศาสตร์ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
และจากบทเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เพื่อนได้นำเสนอมา ดิฉันขอจบการนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณที่มาของคลิปดีๆ จากช่อง Happiness in Thailand ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หรือว่าปริญญาควรจะมีค่ามากกว่านี้ ถ้าคุณเอาปริญญาไปทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ถ้าคุณจะจบไปเป็นหมอ ขอให้คุณได้เห็นค่าของชีวิตมนุษย์ มากกว่าเงินที่จะได้รับ หรือถ้าคุณจะไปเป็นวิศวกร ขอให้คุณสร้างป่าได้เท่ากับการสร้างตึก และถ้าคุณคิดจะไปเป็นนักการเมือง ก็ขอให้คุณนึกถึงประชาชนที่เขาไม่มีจะกินเขาไว้ และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือจะทำงานอะไรก็ตาม ขอเพียงคุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง เพื่อผู้อื่น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไอสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ที่มันจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น และหมุนต่อไปได้ในทุกๆวัน และต่อจากนี้ไปใบปริญญาของพวกคุณจะเปลี่ยนเป็นภาพอะไรก็ตาม มันก็ขึ้นอยู่ที่พวกคุณ เป็นผู้สร้างขึ้นมา